สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับแคคตัสอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ขยายพันธุ์ได้ง่าย เลี้ยงง่าย แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ แคคตัสสายพันธุ์นั้นก็คือ เฟเลียกาเลียนานะคะ สำหรับแคคตัสเฟเลียเนี่ยสายพันธุ์เฟเลีย มีแยกย่อยหลายสายพันธุ์นะคะ แต่สายพันธุ์นี้คือเป็นสายพันธุ์แรกๆเลยของเฟเลียก็คือเฟเลียกาเลียนานะคะ วิธีเลี้ยงวิธีการดูแลการขยายพันธุ์ เริ่มจากการขยายพันธุ์ การขยายพันธุ์ของเขาก็คือการเพาะเมล็ดนะคะ ส่วนมากเราจะไม่ต้องผสมเกสรให้เขานะคะ เพราะว่าเขาสามารถติดผลหรือติดฝักเมล็ดได้เองนะคะ เขาสามารถติดเมล็ดได้เอง เรื่องของราคาแล้วก็การดูแลเนี่ย ราคาเนี่ยก็หลักสิบค่ะ ราคาเนี่ยจับต้องได้นะคะ การดูแลเหมือนแคคตัสปกติเว้นวันรดน้ำ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ รับแสงอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ เพราะว่าเขามีหนามค่อนข้างเยอะนะคะ มีหนามเหมือนกับแคคตัสสายแมมเลย ซึ่งเพื่อนๆสามารถหาเลี้ยงได้นะคะ เพราะว่าราคาแค่หลักสิบเองนะคะ เรียกว่าเป็นแคคตัสที่เลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ สำหรับ อ่า สำหรับเฟเลียกาเลียนานะ เขาเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ เป็นแคคตัสที่เลี้ยงง่ายมากๆ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ใครอยากให้เราทำคลิปอะไรดีๆ คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย